ค่ะมาดูแนวทางการช่วยเหลือในประเทศไทยกันบ้างนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับหน่วยงานความมั่นคงค่ะเข้มงวดตรวจสอบการสวมสิทธิ์ใช้พาสปอร์ตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่สูญหายด้วยนะคะขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเองก็พร้อมสนับสนุนค่ะความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแสดงความเสียใจต่อประเทศมาเลเซียกรณีการสูญหายของเครื่องบินโบอิ้ง 777-200 สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์พร้อมกับเสนอความช่วยเหลือในด้านต่างๆตามที่ทางการมาเลเซียร้องขอส่วนกรณีที่มีบุคคลใช้พาสปอร์ตซึ่งสูญหายในประเทศไทยขึ้นเครื่องบินลำนี้จะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งโดยจะเสนอแนวคิดให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจัดทำฐานข้อมูลตรวจสอบการซื้อตั๋วเครื่องบินของชาวต่างชาติฐานข้อมูลของตำรวจสากลกรณีที่มีการสวมสิทธิ์การใช้พาสปอร์ต
สิ่งที่ทางตำรวจไทยจะต้องรีบดำเนินการก็คือว่า จะต้องจัดทำฐานข้อมูล เพื่อให้ อินเตอร์โพลหรือ ตำรวจ สากลเนี่ยเข้ามาตรวจสอบข้อมูลเรื่องพาสปอร์ตที่หายในเมืองไทย แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะให้สายการบินต่างๆเนี่ยเวลามีการออกตั๋วเครื่องบิน หรือมีการขายตั๋วเครื่องบินไปเนี่ย ก็ควรจะมาเช็คกับฐานข้อมูลอันนี้ ว่ามีพาสปอร์ต ที่สูญหายไปโดยชื่อบุคคลเหล่านี้หรือไม่ นะครับเพราะว่าการ ที่บังเอิญมีพาสปอร์ตของคนสองประเทศมาสูญหายที่ ภูเก็ตแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับทราบก็มี ค่อนข้างมากพอสมควร ที่มีการแอบขโมย พาสปอร์ตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมาหยิบยกแล้วก็ชี้แจง ให้กับ สื่อต่างชาติแล้วก็ ทูตในแต่ละประเทศด้วยที่ประจำประเทศไทยได้เข้าใจ
ด้านพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคงตรวจสอบการ ทำพาสปอร์ตที่สูญหายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยพร้อมกับย้ำว่าสำนักตรวจคนเข้าเมืองของไทยได้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดอยู่แล้วหากนำพาสปอร์ตที่สูญหายมาสวมสิทธิ์ใช้งานซึ่งในกรณีนี้เองนะคะทางมาเลเซียเองก็ได้โดยนายกรัฐมนตรีค่ะมาเลเซียคุณปวีณาค่ะก็ได้ถูกตั้งคำถามด้วยนะคะว่า เหตุการณ์นี้ปล่อยให้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ที่สำคัญปล่อยให้ขึ้นสนามบินมาเลเซียแอร์ไลน์ได้อย่างไรด้วย